พิอยู่เดือนนี้ครับเพราะว่าชาวพนกับคนก็ยังคนอยากจะกินหิดกินค้างล่ะกินที่แบบไหนพิดว่าชาวพนป้าพัวหันแล้วทั้งทั้งทั้งเอ้ยแต่ละมือทั้งไพร่กินทั้งผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เขาเนี่ยล่ะผู้ใหญ่บ้านเขาเองนี่เขาบอกป้าผัวก็พิษอีกเลยเนาะพิษอีกแล้วก็ให้เอ้ยเนี่หางงูหางงูให้พ่นกินบ้ดนโอ้ยู่บ้านเขาเคนถือเน่นี่เด้เนาะมันเป็นนั่นไร โอ้หลายกระทงนเลยนี่เนาะงัวูเอ้ยไปทำบิางหันมื่นมื่นเช่าเนี่ยหันว่าสองพันกับสามพันละเอ้ยงูอะไรเท่านี่ยและเท่าตัวนยางนี่ยแหละเปลี่ยนเป็นแบบชิ้นหมกชิ้นหมูได้ไหมได้ตายก็ได้อีกต้องเป็นต้องงัวเป็นอันนี้เป็นหี a เพื่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นหี a เพื่อนอันนี้ชาวพนบอกว่าเอ้ยเอ้ยอันนี้หันให้เอ้ยไปยืมเงินเพิ่นสมมติว่าเอ้ยไปยืมหันอันพันหนึ่งกับสามร้อยได้ละหอดวันที่สองชาวพนมาโอนให้เด้อ เออเอ้ยบ่ตายบ่ฉันบันเห็นท่าว่าบ่ได้จะชาวพนเหล้วก็เอ้ยจะยืมเงินพนฉันซีฮาแสนแล้วก็พคนล้วท่าเกี่ยวข่าวแล้วก็เอ้ยก็จะสู้ต่อไปเห็นไหมขาคอเอ้ยล่ะพรกผู้ใหญ่เป็นมาถามเจ้าบันถ้าว่าบ่ได้กินงัวกินบ่ได้กินงัวงเหลก่คนจะไล่แม่แล้วก็าไรชาวพนเหล้วก็ไล่เอ้ยพร้อมออกจากตือเฮือนฮั้นให้มือเฮือนลังแม่เท้าบันีลังแม่ฮั้นอยู่นในแม่พู้ เออแบบนี่พุ่นเห็นทั้งโบจิตกับทั้งสามีนาหอบฉาดไปปูแล้วมาซันจะให้ไปนั่งอยู่บนมันไดเย็นมาสันเถอะนะพี่รองเอ้ยเอามากับทั้งสามีนาเพิ่นมาหนี่ก็ได้สบายดีอ่าสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่รองเอฟซีทุกท่านทางฝั่งลาวฝั่งไทยทังต่างประเทศอ่าพ่อพ่กับโบจิตอุสมพรคือเก่าเซีนเคยคือเก่าเซีนเดิมเนาะอ่าอยู่ที่ ให้อยู่ที่นาเนาะเขานำสัมปาเพิ่นนี่เนาะบ้าดูขักแท้นี่แบบว่าบ่มีหน่ำมีในเสนะบ่ได้กะถึงช่วงผลบดีผลบุษงนี่้ว้ยอ่าปวกได้กัดเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอดีว่าเมื่อนี้ทางบูจิตเองเนาะได้รับนาทีเป็นสะพานบุญเนาะให้กับทางอาณาเอื้อยยันเนาะอยู่ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะให้กับทางบูจิตเซอรมินา ามามอบเนาะหาเครื่องของสามครอบครัวเม,มื่อนี้ก็ได้ไปทำไปนะแล้กับมีอน่ะเอ้ติว๋วแน่อ่าแม่ตู้น้องน้ำพ้นได้กับเอ้ยพุดอีแล้วพีน่น้องเลยเนาะเอ้ยพุ่าก็เป็นทั้งเอ้ยนเพิ่นนั่นแหละให้เป็นสะพานบุญให้อ่ามาเมื่อนี้ก็ได้ชื่อเครื่องชื่อของเนะาะมามอบให้ตามที่ว่าทางเอ้ยเพิ่นได้บอกได้ว่าเนาะสองคนกับทางมีนาเมื่อนี้ก็ได้ มีอยู่ข้างใดซื้อมีมานําแน่พี่น้องเอ้ยอ่าไปเนาะแม็กโดดบ่จิตก็มันแตกยังบ่ได้อะนั้นเลยพี่น้องเนาะมันบ่มีบนจอดแน่ก็แม่นเนาะอ่ามันแตกด้แตกงก็คือว่าแน่แหละเจ้าก็ทง่พี่น้องเฮ็ดได้ซะอยากออกใหม่แต่ว่านค้ํากวก็คือเฮาวาคือว่าคั่นบ่เว้าว่า มันแตมีอยู่นะพี่น้องมันมีเหตว่านะปึ๊บอ่ามามามาิว้วไปไหนบอ๊ไ <ป S 1> ไะไปเสียไปพี่ๆขำพี่หรออ่ากะมาสองคนกับทางมีนาพี่น้องเอ้ยมาสองคนกับทางมีนามาเนี่ก็ได้เออเบิ่งดูวย <c ười> ป็นปลา สวนปลามันปลาอ้อยเนาะเขวบคนขึ้นเดือยแค่ไหนน้นซุปเลยบ่อืมชมวิวเนาะขวบคนเนาะข่าวว่านบ่อเดือนอะไังไงดำหมอบอ่ะไปไปไปนั่งอยู่นะสบายดีสบายดีสบายดี แป๊ไปมเห็ดขาวเห็ดขาวนั่งอยู่ห่มไม้ห่มอตพีรองเด้ออ่ามันสีชมวิวชมวิวเนาะเฮ้นั่งคือบนนั่งกับเยอ่ะเลนั่งน้ำกันนี่ยโเ้าะเห็นไรเสรเออเนาะสานึกเอาแล้วสานก็ได้เอาสบายดีเชื่อมาั้ยมาสบายดีสบายดีสบายดีเนาะอ่า ยี่หอดีป่ะไม่บ่ลืมกัดในเหยื่อเนาะเนาะพี่แกคะเฮ้ยกัดีใจเลยเอ๊ะนิยินเสียงเตะก็ดีใจเนาะเออข่าก็เริ่มมีสุแล้วพอแม่เลยเนาะเริ่มกินข้าวใหม่แล้วใครใชได้กินข้าวใหม่แล้วบอชันเออพอเพื่อนนั่นแหละเพื่อนเบาเตียงแล้วก็อันชื่อบ้านดงยางอันนี้โอ้เบาไล่ว่ะเบาไร ชาบุญชาบุญเดี๋ยวนี้มีทีมงานเข้ามาด้วยอยู่บ่เดี๋ยวนี้มากับชาบุญชาบุญว่าเอ้ยบุญอ่ามาเยี่ยมอยู่อ่าพออ่าถามไทยกันเนาะอืมก็คือว่าเมื่อนี่น่ะมีทางเอยันเด้อยเอยันอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่าเพิ่นได้พาเงินมาให้บริจิตนี่แหละอ่าเป็นสะพานบุญให้ชื่อเครื่องครองเนี่ยแถวใจไม่ได้มีอย่างน่ตัวนี้อ่ามีมีมีเนาะอ่ามีจ้ำจ้ำนี่ละกัน จำจำงเก็ดหนึ่งเนาะเห็นกันเก็บหนึ่งนับปักกระเทียมอ่าปักกระเทียมแป้งนัวอ่ามีเป้งนัวน้ำอ่ามีประเด็กครับน้ำปลาเนาะอมังก็ะม่ได้หลายนี่มังคุงบ่อบจุบุรีรื่งเล่มบปรีคลอ่าคลเครื่องครบเครื่องอ่ามาเบิ้งมาเบิ้ง มาเพชรแมนเอ๊บเบิ่งเด้อตัวนี้นี่ชิ้นหมูโลนึงโลนึงตัวนี้เด้อชิ้นหมูโลนึงสองโลปลาทูชองโลให้ป้าใส่ไปไหนเนาะบุปผญังบอกข้าวบ่ตั้งไว้ใช่หรอตั้งหันตั้งนอกนอกก็ได้อ่านอกก็ได้เดี๋ยวเอออันนี้ทุ่งยางนี่ก็ได้เอืออ่าคักแน่บานีปลาทูเนาะอ่าฟองพุ่มนี่ แมนกองพุ่มนี่บ่หาด้กองพุ่มเนี่ยเพราะว่าคือาเด e อพี่ลองเนาะเอาเอาไปใส่ของเนาะใส่ของมีตู้เย็นอยู่บ่บ่มีบ่ตู้เย็นมีแต่ตางเด้เือมันกาลไใส่อย์โอ้มีแต่ใส่ไพ่สุราเซลล์เนาะอ่าไพ่แสงอาทิตย์ ชิ้นหมูเนาะกินชิ้นหมูบัดยังปลาทูบาดนี้ตักแดดเอาเนาะกินชิ้นหมูเอาก่อนอืมกินชิ้นหมูเอาว่ซั่นเอออเอมันแห้งมันจังบ่นเนาะดยๆอ่าโดเนาะบ่ได้เข้ามาเพิงเติบเนาะบ่จิเป็นครั้งแรกบ่ที่ว่ามามามอบหั่นนะแม่นด้เนาะอ่าเคยกินข้าวเ้ย Ô nó mừng gi nhạc mừng gi <laughs> nhạc mừng khơi làm đi à, khơi làm khơi lam mộ kín oh, <laughs> mộ phần hủ nó hủ đây bè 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 Uh, mùa no. ờ, uh, uh. ừ. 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 à. thu cân đi cân phong cân phong cân đi cân phong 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 cân ขอให้เงินค้ำหาให้ให้ลำให้ลุยให้เอ้ยหันหาเงินหาค้ำไม่ได้สุขภาพแข็งแห้งทั้งเบาจิตตังดขาดตัวให้อยู่ดีบีแห่งเด้อรวยใช่เดินทางก็ให้น้องเปิดเดินทางปลอดภัยอ่าถูกเนาะนอดกับเคิื่องเอ้ยนองกับการเอ้ยจากการเอ่ยแบบไม่ยังจะบอกเลยดีใจน้ำเอ้ยมือนี่หันได้มีได้มีเนาะหลงชิ้นหมูหมูให้เอ้ยหัน ก็ฝากแข็งแรงแข็งแรงโดยขอบใจเด้อเอ้ยเด้อฝากให้นองนเนยดูฮะคิดถึงเด้อเอ้ยเด้อขอให้เอ้ยล่ำรวยเอ้ยให้นองเท่าไรขอให้กลับคืนเอเด้อลอยเท่าพันเท่าเด้อเอ้ยเด้อโอ้คนดีใจเด้คนบอกนี่เนาะดีใจเนาะดีใจลายเอเด้อมึงบอกหมักำมวยพรนได้เพี่น้องเนาะเบิ้งเนาะหายเนื่ยหายก่อนนะหมักำมวยพรนด้ดิดีใจเด้อ่าเบิ้งบึ้งบ่วมุนนะก็สิว่าเนี่ยหายเหนก่อนเนาะคิดอยู่เดือนนี้ค่ะ ชาวคนกับ่นก็ยังพ่นอยากจะกินหีบกินครองล่ะกินหีบแบบไหนพิษว่าชาวคนป้าพูวหันแล้วทั้ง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 ไผ่ยากกินทั้งผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เขานไงล่ะผู้ใหญ่บ้านเขาเองนี่กับป้าผัวก็พิษอีกเล้วเนาะพิษอีกแล้วก็ให้เอ้ยเนี่หางงูหางงูให้พ่นกินบ้านโอ้อยู่บ้านเขาเคนถือเนีนี่ดิเนาะมันเป็นนั่นไร ถึง <ingredients S 2> <lives S 1> โอ้หลายกระทงเลยอีนี่เนาะงัวกูเอ้ยจะทำบังหนึ่งหนึ่งจะไม่เช่าในหันว่าสองพันกับสามพันละเอ้ยงูหันเลยโดยเห่านี้แหละเท่าต <cons> ัวยางนี says, oh, ่แหละเปลี Actually, ่ยนเป็นแบบชิ้นหมกชิ้นหมูอะไรบ้างได้กับอะไรอีกต้องเป็นต้องงัวเปลี่ยนอันนี้เป็นหีตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นหีตเพิ่อนอันนี้นะสะวพนบอกว่าเอ้ยเอ้ยอันนี้หันให้เอ้ยไปยืมเงินพนสมมติว่าเอ้ยไปยืมหันอันพันหนึ่งจะสามลอยได้ละหอดวันที่สองชาวพนมาโอนให้เด้ะ เออเอบ่ตายวะฉัน no, บ oh, <cue> ันเห็นท่าว่าบ่ได้จะชาวพนเหล้วก็เอ้ยจะยืมเงินพ่อนทางสีฮ่าแฉนแล้วก็พคนละทาเกี่ยวข่าวแล้วก็เอยก็จะชู้ต่อไปเห็ดไลยขาคอเออยล่ะพระผู้ใหญ่เพิ่นมาถามเจ้าบันถ้าว่าบ่ได้กินงัวกินบ่ได้กินงัวงเหลก่คนจะไล่แม่แล้วก็ไล่ชาวพนเแล้วก็ไล่เอ้ยพร้อมออกจากตัเฮือนฮั้นให้มือเฮือนลังแม่เท้าบันี้ลังแม่ฮั้นอยู่น้ำแม่พวกโอ้โหแล้เฮือนทางขวาเขาบ่ได้ยุ่งเอ้ย ระบัดท่าบ่อแปลงฮิดแปลงคลองคนก่อนมันคนไล่เมื่อมีนะเออยังคิดแต่ละมือแต่ละมือครโอ้โหได้เนาะโอ้แบบว่าปะปลาลูกปลาผัวกับพิษไดพี่น้องเลยเนาะอ่าพิษต้องเสียหี่เสียโค้งให้ทางบ้านเนาะอการบ่เห็ดบัดคือว่าเนี่ยพี่น้องเลยบ้านเออมีแต่ยังก็มีแต่งัวมีแต่งงัวละมีแต่งัวละล่ละ เฮ็ดอยูใช้บัตรเฮ็ดน่ะเฮ็ดอยู่บ้านนองยางเพิ่นละเฮือนอยู่เฮือนมาตู้พิ่นเฮียมัตู้พันสองพันงัวนะสองพันิ่นจะเอาสองพันละไอ้ตัหนึ่งก็สามพันผู้ดีหาพันบ้าตเดียวชื่อนะเอาโตเดียวชื่อแต่โอ้ไปสามสองตัวโดยเอาแต่ราคาราคาสองพันสามพันตรงนี้เนาะแต่เอ้ยจะเอาใช้บัตรสมมติว่าเอาเงินให้เพิ่นด้ได้เถะมันก็บ่ได้บ่ได้เงินะเอ้ายงินว่าเขาบ่อยากขางัวเนาะ เห็นาเขาบ่าเอ้ยเห็นบ้านเห็นเมืองเขาแล้วก็ถามน้องว่าบ้งนนั้เอาใช้เงินหันเขาค่ะบ้งนนั้นเขาเอ้ยก็ถึงเท่านี้และถทำบ่บ่มีบาเตียงไปช่วยเอ้ยเด้โอ้ตกชิ้นสุดยังตกที่สิเจะาเบิดแบบนี้เนาะขาคอขาคอคนกินอื่นเลือดกระดูกน้ำเอ้ยอื่นด้วงกับบัวใหญ่ที่ไข่กระบอกบ่ขาคอจะรอเมนคั่วเพิ่นวะทีเดียวเอ้ยนี่แหละคิดน้ำนองก่อนชิแบบใดนองก็อ้อนให้ตลาด ร้อยเธอละพันเท่านั้นเฉยๆเฮ้ยแกให้เอ้ยยืมอีกจะยืมนังไฟน้องเอ้ยพันหนึ่งแต่สามร้อยคนเอาถ้าวาเลยดอกเบี้ยนบ่ที่สามสามนั่นเลยนาะโอ้โหลงนที่เท่าไรโอ้พืนที่ห้าบอกรูปที่หกถ้าบ่ได้แล้วก็สามพันแต่สามพันเก้าร้อยแหละเงินดอกเนาะโอ้มันเพลกเลยพี่น้องเอ้ยครอบครัวลูกเอ้ยก็พอแห้งแล้วครอบครัวเขาก็พอแห้งแล้วเนาะบัตมันมีน้องเพชรใช่ไหม มันมันเป็นเรื่องใหญ่ดิเอ้ยเอ้ยยันเอ้ยบักนาลูกบักนางแน่นน่ดีใจนะเอ้ยตทุกน้ำเนื่องเอาได้ไปนี่แหละอได้หิดไอ้ค้างทำบ่ได้แล้วกคนจะไรเมื่อไล่เจ้าน้ำเมื่อโดยไรเมื่อจากเฮือนดังนี้ไรเมื่อประมาณนี้นี่แหละไรเมื่อบุญละบานลงยางบุญละบ้าให้อยู่แล้ะไเฮือนผอบุญบอกไปน้ำแมไปน้ำแม่ไปกัไปน้ำมีนี้นะล่ะเอาเลยคือเมตุพุนผู้ใหญ่ทั้งเมตุพิ่นไม่ได้ว่าบ่เด็เลย บบาเือนเนาะ<อ><อ>เห็ดนี่ทางน่ะเบาวใช้ชีดว่าไล่ให้เมือม่อแหละเมื่อเกอนลังเกิน<อ>เออก็ต้องไปน้ำเขาว่าเฮิรยังว่าถ้าว่าไล่แม่ออมก็ไลนะ่ท<อ>้งลูกพ่อมันแล้วเอ้ยจะอยู่น้ำพัก็เห็ดไดีเพ่อไล่ไปแหละปิด<อ>ความเขาเอ้ยก็ถึกตามประเพณีแต่เห็ดแต่ชาวพนี่สินะเห็ดปรถึก<อ>บ้างก็เก็บเอ้ยเห็ดนี่นอนมากเอ้ยดีใจหมดถึกใจน่ะให้นอกเอ็กบัณย์พิดเนาะผิดพิษถือว่าคิดคิดผิดหลายแล้วที่ว่ามันมันเป็นอย่างนี้ มันยังบ่จะได้จบสิ้นเลยพี่น้องเอ้เราใจไรตั้งเอ่ยก็มาให้ความก็จะว่ายไหนมีแต่เอ่ยตักแด้แล้วก็มีกําลังใจนําบ่าวเอ่ยอยู่เมืองนอกเมืองหน้าที่ว่าเพิ่นใจบุญใจทามาให้พอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งตลอดไปสูๆเนสเนาะเอ้าจะเอาเด้ออันนี้เป็นเงินของทางเอ่ยยันเพิ่นนั่นแหละอยากให้คนละสองเซนเนาะ เออเตี่ยวแน่แม่ตู้เพิ่นน้ำพ่อมเจ้าน้ำแน่ผู้ดีคนในสองเซนเออเอ้ยพี่ดีตอนอันแม่ตู้แม่ตู้ก็เฮ็ดไหนมีแต่นนมมาละซื้อไฮลามฝากบอกขอบใจเอ้ยทั้งเงินทั้งทั้งขนมของอยู่ของกินเอ้ยก็ให้ก็แม่มีให้ของกินเอ้ยก็ดีนอกดีใจแล้วเออเออย่นี่ให้ได้ก็ได้เงินเพิอมดีใจรายเอ้ยขาให้เอ้ยทุกลอตเตอรี่ชื่อเลขให้ทูกลอตเตอรี่ระวันที่หนึ่งเออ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 เแอเอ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 อเเออเเอออเออเเอออ ม่ายคือซาเพิ่นคือซาดีแท้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าสาทุนําเอาเก็บก็ให้ได้เด้อโอยคิดว่าสิบ่ได้เถึงบริทนี่นะเนาะอ้าสาทุเนาะคอยถึงเลข16ตื้อซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยสู่เอ้ยเด้อเนาะสูๆบ่ได้มาเตหึงแล้วเฮาเองก็ได้เนาะืันแม่นพอมาอเหตุการณ์แบบนี้นี่คอว่ามันสิจบในเรื่องของทางน้องทแล้วเนาะน้องทงสทจบไปแล้วบัด ทางบ้านพ่นเห็ดโตอีกบานนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างหมดมาตกกยูทีเอื้อยบานนี้เนาะมาตุกยูทีเอื้อยน่สูแลวจะให้ลูกต้าไปเซิรยเนาะจะกันใดบึงเงี้ยลูกเน่หาเงินอาค้าให้ลูกไปโรงเรียนดีชาวเอฟ้าในมาเอ้อเงินบ่มีเงินจะเก็ลูกเอ้เอาใช้เนอะ มีเงินมีข่าวหันมีฐานหัาซ้อด่าแล้ชาวบุญหันเอาซอยได้วหาชอบมันล่มแล้วได้ละแต่เออคกอแกไม่แกแล้วก็ได้สามสิบสามสิบห้าสามสิบห้าเนาะลูกไปเฮ็ดใช้บานนี้เจ็บท้องอันนะไปหาหมอหมดเวลานนึงยืมเงินเพิ่นมีแต่แนวเป็นแท้เนาะเออพูดนี่เนาะเห็นไหมช่วงจะเข้าได้ดีแต่มันไม่ได้ได้แต่มันไม่ได้แบบนี้แหละอยากได้แต่มันไม่ได้ บว่ามีบ่าวเตียงคนให้แล้วก็เอยบนจะบนมาให้เขาได้กินน้ำพ่นได้อยู่ได้กินน้ำพ่นแต่ละมื้อพอ้เออเช่รอยแล้วพอได้เื่อคือเสืยแห้งเข้าไปอีกเนาะอ่อการมาพ่นบัวชอยจะกันไขึ้นน้ำขอน้ำน้ำเนาเขาเป็นยงบนชุกเขาเ็ยังมาทันชุกเนาะหาุจะหลอกไป้็เดทานก็ล่มตอน เอ้ยน้อทั้งปัวนะเป็นเฮ็ดเวียงยังใส่สมืนเอาไม่ลงเตาไมาบ่เห็ดน้ำกันผสผงงี้เห็ดน้ำกันบ่าวเอาบ่าวเนชวนเฮือนดังนี้น่ะเห็ดน้ำกันคับนาบ่าวบ่ เราหันบังช่ไบังนาบ้าวะเห็ดเราบ่มีเมียบอกว่าแล้วมีมีลูกตีโอถหารวะถหามันเกิดเรื่องไปนี้คือขึ้นเากับบได้อย่างคิชอบได้เราก็ได้เนาะถ้าถ้าเพ่นดีกะดูได้ถหาว่าเพ่นดีเด้ก็ไล่เออไปก็เงินพนะเงินพคือการนั้นละเงินเั่นกะเงินม่เท่ามึงนอกให้อีกล้มอันไน กใไปประตูคนให้ห้าร้อยด้านพอดีชิปล้านห้าแสนเพิ่นให้เอ้ยให้แช่ผ่านมาทางไพ่มู๊ทา้งมู๊เอ้ยเห็นี่อยู่เหมือนแถวๆนี้และวโอ้ยยังว่าทางสะพานบุญบ่ได้ทั้งผ่านมาอันนั้นทา้งผ่ามาโดยตรงเลยอ้ยที่เจ้าคุยกันเองยืมล้านคนโอ้ยคนมาให้เอ้ยเพิ่นว่าคอยแช่ให้เจ้าหันห้าร้อยด้วยลูกเอ้ยคนก็พอดีแตกให้ชิปล้านกระพาร์ โอหันดีเดีหรรันเพื่อนยังยังอยู่มีหลักฐานอยู่ละดดเ,ด,เะ <c oughs> ด็กโอดีแล้วดีแล้วฉันเนาะเฮ้ยทจะได้ฉันเน,ะนาะมิเดอ่สถุหนุ่มมือเอาเนาะเพื่อนช่ว,ชวยเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันยังค้างยังคาอยู่กับนี่เด็กนในเรื่องของทงั้งเรื่องของทั้งนง้องน้ำผลลึ่แเนะมันมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่เราเอ่ยเนาะอ่าคิดเขาแซ็บจูก็คือว่าโบเช็บคือว่าเนาะ จะขึมีเพื่อนเลยทางวันเดย์ถือว่าลูกเต้าไปช่างนอนอยู่เพื่อนน้ำเบาเบิร์สเนาะนอนอยู่นี่ตอนแรกเราไปเอาเพิ่นเด้งจะเอาเพื่อนเอาไปนอนอยู่นี่อือยู่เอฟไฟ้ชันเนาะมันเป็นไปแล้วเดืองเราแกะไข่โบได้เร็วถ้าเออไปเฮ็ดก็เฮ็ดได้ถ้าเออป้า ปากะเวลาที่หมดว่าเอยว่ามีข่าวได้แบบว่าลูกพัวป้ากับลูกพัวเดนี้ยเอยจะอยู่ใช้แบบลับมาหาเฮือนพ่อก็อยู่บ่ไอยคิดคองบ่ได้แปลงเพื่นแบบอันนี้ฮันยังไคน้าเออสังหาแต่พุ่นละสองพันตอนเนี่ยัดสองพันก็จักล้านล้านปลายหรือเปล่าล้นนี่ล้านล้านปลายสองพันที่อยู่ในเพิ่งเพี่มล้านอ่าอยู่ในล้านช่องปะล้านช่องเศษหลับจ้างเกี่ยวข้าวพุ่นละเอย เพื่อจะได้หลานชงเชนีลายมือเติมแล้วใส่ขุมอุดทนหั่นได้ชุ่มชูเมืนเด้อเนาะเพิ้ลหายก็หายอยู่ในใจเขาเนี่ยเพิ่นพัดเมื่อใดไมีเมื่อใดจะไปบอกเพิ่อนละจะบเฮ็ดบ่ได้ต้องได้ต้องได้เนาะต้องได้เฮ็ดบ่ได้บ่ให้เกินว่าถ้าว่าได้ไหวกะชาทุกคำไววเฮงดีเนาะกินแล้วก็แล้วเนาะกินแล้วก็แล้วเออนี่ สิแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องครอบเรื่องครัวนี่กันมันพิดพัดขึ้นมาเนี่ยเรื่องใหญ่เลยเป็นเอื้อยต้องหักปิ้ชอบทุกอย่างอ่าหักปิ้ชอบปูเป็นเอื้อยทานจะนมีตู้สมมติว่ามีตู้เพิ่นมีเงินเพิ่นกัเฮ็ดให้ไปเอาใช่ไหมแต่ว่าในคนจริงเพิ่นต้องถามทั้งเมตู้แล้วเนาะโอ้แต่ว่าเรากับโบมีเพิ่นก็ต้องจี้ทางเมตู้เพิ่นละเมีตุแล้วก็เอื้อยเพรามแบบว่าเพิ่ขึ้นเห็นเนี่ยนะพิ่ขึ้นเห็นว่าเมตู้นี่คือซีโบ วัวเรากับพ่อเล้าเนาะมาจี้น้ำคนณนุ่มบาดเนี่ยคุณนุ่มกับชีสิตายพราคนณนุ่มบริษัทเนาะโอ้ชีวิตชีวิตเอ้ยแต่อย่าท่านั่งเพิ่นอะไรเนาะมันบริเวณชุดเต้น้ำส่องพัดนะฮะเขาได้เห็ดเบี่ยเห็ดงานเนี่ยนะมันต้องกลัวฮันดิค่ะอ่าแม่นสิไปนั่งกินแต่นี่ก็เป็นบุบคืออีกโอ้ยชื่อเราอย่าท่านั่งเพิ่น ถามาุดหูกปูกมุดไปเลยน่เดมุดอยู่นั่นเนาะยังมุดดินนีได้บ่เคเลนี่เยไปบลอดเาบัรอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเนาะน้ำบ้านน้ำเมืองเท่ๆได้พี่นองเางไเนาะอันนี้มันบ้านยัง่บ้านในทางแวบ้านนองล่ะเจ้าข้นอยู่กับบนเนาเจ้าขึ้นอยู่กับบ้านนาอยโคกปกติเจ้าเป็นคนบ้านหนองบึงยางมาสั่งครอบสั่งรัวเจ้านี้ โอ้กย <ique> ู่บกไกไรแบไดเนาะยงัยงลัดเอาเนาะย่งลัดเอาคือคยไปนี่เ้ยชามีนาเอยที่ทางนี้มาเชเอาอะเมนต์นยทินเพิ่นได้หนิเนาะทินเพิ่นได้ข้าเป็นู้สาวได้หนิเนาะั่ววั่วแล้วมาเิทินชามีนาู่นี่หู้ยว่าเพิ่นอยู่ใสออนงพดดอกลูก ลูกในบ้านบ้านในสวนนี่แหละแถวนี้แหละบอกเพคนนี่อยู่สายอยู่บ้านนี่นี่บ้านกุกนปลาง้อยนี่กุกนปลาง้อยคือคนคนนี่ีกุกแดนปลาง้อยพี่นี่หน้าตาคือคนคนก็คือคนแถวนี้อ่าคป็นคนเป็นคนแถวนี้โอ้ยประกาศแทกแทกรถแล้วคนบอกบอกบุคุณนะว่าหน้าตาหน้าตาในเมืองนะเออว่าหน้าตาตัวกันมาได้ ส่วนมากนะคะว่าว่าลาว่าอะไรโอเคถึงบ่ปบันได้เออเคว่าผมบอกว่าชายประชายเขาแจกแจงเจ้สองคนแล้วเฉนเนาะเออามันมาเจ้าก็คือกันเนาะมันบ่าเป็นชนเผาแล้วทั้งคือกันเนาะอ่าชนเผ่าอ่าดีแล้วดีแล้วนี่เด้เนาะน้องนุ่มแถวใกล้ๆนี่แหละเคยไปอยู่บ่ใกล้เคยไปอยู่เนาะ นั่นแหละบไดกกันปะไดแต่ว่าเพิ่นก็คือว่าย้อนหักเพงผัวเพิ่นก็ได้อยู่น้ำผัวคุอแตรน่อยู่นํากันทนนแหเลือกชีวิตคู่แล้วว่าจะจะปะจะห่างกบ่ยากคิดแบบนั้นบ่ยคิดแล้วมันนะบ่ยคิดเนาะนก็คือกามอให้น้องันัเดียวใจเดียวเาะว่คิดเอ้ยดน่นใดนดีอดนะเว็นกาน อ่าได้เงินได้ค้ำหวังปรารถนาว่าเงินค้ำให้ทุ่งเทใส่กระเป๋าตุ่มเลยบาดอ้เพิ่นบอกได้นี่เนาะอ่าได้ๆๆสิใเพิ่นผู้เดียวเออเอาๆซั่นเด้อเรื่องที่ว่าอุกใจบ่คิดยังก็บ่สามารถที่จะแก้ไขให้ได้เนาะมีแต่ว่าพุ่นแห่อ่าได้ถ่ายคลิปลงไปกันว่าผู้หลัใหญ่เพิ่นได้เบิ่งได้ชมก็อ่าบ่คิดเองก็ยินดีเนาะ ยินดีเป็นชาวานบุญเลยครับทา้งพุรักพุยเพิ่นแล้วแต่เพิ่นอืมถ้าเพิ่นอันนนั้คิดก่แล้วแต่เพิ่นแม่แล้วเมตตาของเพิ่นอันนี้กวให้ทํานี่ก่อน่นบอกออกบอกผิถูกแล้วเอ้ยเฮ้ยให้ก็ดีใจนําแล้วแม่เดี๋ยวแต่ทา้งพุรักพุยใหญ่แล้วแต่ทาง FC สิพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปบอไปเกี่ยวเขาเนาะนะไปชิโน่คนไหนแล้วแต่เนาะขอเพียงมาเอาดิ เห็อย่างเมื่อวันไดนแล้วเนาะวันวันวัวเนาะชุกแล้วได้เขาชุกแล้วชุกแล้วบอกเลยเด้อเห็นโอกาสหน้าโอกาสหน้ามันชุกกันจังว่าพี่น้องเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วเรื่องแล้วเรื่องเบลัยเรื่องละขวานได้ขวานได้ขวายขวายขวายเนาะวันนี้เราเอาเงินนองเนี่ยแหละแม่แม่เอาได้ดิเห็นได้ใช่เนาะเป็นถุนปีนี้ีเลดิ อ่าคาโคจะรอเนยอื่นก็บ่ได้ใายก็บัวได้เนี่ยแม่นคันบ่เกะเนาะอ่าคันบ่เกะบ่ได้เนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะไปเสิร์ฟกันเด้อดีสิพากันไปหากินข้าวกินน้ำก่อนอยู่ข้างนอกกันแหลัวาะเออด้วยเดินทางปลอดภัยเด้อยละเด้อโด้วยด้วยดยจะไปดีสบายดีสบายดีเอามื่อได้อยู่บ่านี่ไปได้อยู่เนาะใส่ถุงกันเด้อ ไปสันเดอร์ผมเอพี่น้องเดอเนาะเอาเอาคือสีประมาณนี้แหละทางมือจิตเองก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อน,นเนาะฝากอีพีทุกทุกท่านเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วกับคนอื่นสิ่งที่สำคัญกับขอขอบุณขอบคุณทั้งเอญันหลายๆอยู่ทั้งสวิตเซอร์แลนด์ อ,อยู่ดีไม่แห้งเลยเด้ดอเนาะบริจากโลแกนไข่จ็บทุกประการเลยคิดเงินขอได้เงินคิดคำ่อได้คำเด้อลูกหลานพ่อและครอบครัวเอฟซีน,น,นึ่อยู่ดีมีแห้งโอกาสน้ะพ่อกันไหมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ